ครับพวกผมเอาตากล้องไม่ใช่วะ
เอา ใช่ล่ะ
ฮะ เอา
เอาย่องหน้าฉันดิโอ้ย
โอ้ยนี่แหละว่าได้บอกกัน เอาสวัสดีครับนะครับบอกกับว่าอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานมัวนาดังผมตัฟฟี่ประมาณกลาง
สวัสดีค่ะ จ้ะ แล้วก็หนูอังเด็กซีดค่ะ
นะครับจะเจอกับพวกเฮากับพวกมียังดอกพี่น้อง
ค่ะ
พามาเบิ่งรถคือเก่า
แมน
นะครับมื้อนี้มาเบิ่งรถคันนี้เลยข้างหลังเฮานะครับกับ
คันนี้เลย
Toyota
ไฮลักซ์รีโว
Revo อา สองจุดสี่ อี
เอ
ปี สองพันสิบหกนะครับ
สองพันสิบหก จ้าคันนี้อีกเช่นเคยนะคะโปรโมชั่นดีๆของเรา
โปรโมชั่น อ่ะ
ประวัติดีฟรีดาว
ฟรีดาว
พร้อมกับขับฟรีไปเลยหนึ่งปีเต็มๆจ้า
คาฟี่ปีหนึ่ง
แมน ใครฮะ
เจ้าว่าภาคกลางเจ้าว่าภาคกลางไป
อ่า
แล้วค่อยบอกอีสาน
อ่าได้
เออเอา
ได้เลยจ้า
นะคาฟี่ปีหนึ่ง
จ้า
ประวัติดีฟรีดาว
ใช่แล้วอู้
โคตรสุดยอดอีหลี
แน่แน่นอน
สุดยอดมานี่
เออ
เฮาสิพาไปเบิ่งภายนอกภายในคือเก่า
ดูอะไรคะ ดูอะไรบ้าง
อ่าว่ามันเป็นจังไดเนี่ย
จ้า ข้างหน้าเรามาเลยกระจังหน้า
อ่า โครเมียม
อันนี้เป็นโครเมียมอันเอาเอาคือว่าเล่าเราแบบนี้
<laughs> โอ้ยว่าแล้วตัว
โอ้
คนสิหลงโลหลงโลนกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ย
อันนี้นะ
อ้าว
เมื่อกระจังหน้าโครเมียมมาจ้า
โครเมียมโครเมียม
นะเออ นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟหน้านะฮะเป็นยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครั่บ
จ้า ใช เป็น multi reflector นะคะเป็นหลอดฮาโลเจน
นะครับ อ่า อืม
นะจ๊ะกระจก
ไฟตัดไฟตัดหมอกบ่มีเด้อพี่น้องตัวนี้
ยังไม่มีค่ะ
ครับแต่ว่า ความดีของมันข้อดีแบบ
ดีไง
สี่ประตู
สี่ประตูนะจ๊ะคันนี้
แต่ว่าเป็นตัวเตี้ยเด้อ
ใช
มั่นเป็นตัวสูงเป็นตัวเตี้ยสี่ประตู
นะคะ มากับกระจกด้วยกระจกมองข้างของเรานะคะเป็นครอบโครเมียมมานะจ๊ะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยที่กระจกมองข้างนะจ๊ะ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นป้ายอักษรอะคริลิกนะ
สวยงาม ล้อเด็กเจ มาจากบริษัทบ่
อันนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ
แม็ก อร่อยอร่อยอร่อย
แม็กอลลอยนะคะ
อืมของ
ขอบเท่าไหร่เนี่ย
ยางนะยางบริสโตนขอบสิบหกนะสองหนึ่งห้าทับหกห้าขอบสิบหกครับผม
จ้าขอบสิบหก ใช่นะจ๊ะ
ประตูจับปิดเปิด
จ้า
กระเคลือบโครเมียมมา
ใช่
สีเหมือนรถอันนี้เป็นสีเขาเป็นสีเทาบ่
สีสีเทาสีเงิน
อ่ะ
เอ่อบอลเงินนะคะ
สีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็อ่า
แถวบ้านๆเราก็จะสีบอลสีบอล
ครับสีบอลสีบรอนซ์
ประมาณนี้สีสีบอลหรือสีเงินอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
อ่า นะครับสำหรับ Z Edition นี่เขาติดสติกเกอร์มาเด้อพี่น้องเด้อ
นะ อันนี้คือยังไม่ล้างนะคะเดี๋ยววันส่งรถเดี๋ยวเราล้างให้ใหม่เอี่ยมอ่องแน่นอนนะจ๊ะ
ครับ ใช่แล้ว ข้างหลังข้างหลังกับพ่อมาดีไซน์สวยงาม
จ้า
ตามต้นฉบับตามฉบับของโตโยต้านะครับของให้รักของเขาแหละ
โตโยต้า ใช่แล้ว นะคะ
อ่าก็จะเป็นไฟท้าย
ใช่
ไฟเบรกไฟเบรก
ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ
ดวงที่สามอยู่ตรงกลาง
อยู่ฝาท้ายเนาะ
อ่าแล้วก็ฝาปิดเปิด
จ้า
กระบะ ฝาท้ายกระบะกับเป็นครอบโครเมียม
โครเมียมจ้า
สวยงาม
มีกันชนมาให้เรียบร้อยพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ด้วย
อ่ะ กันชนมา อือหือกันเซ็นเซอร์สองจุดนะครับเซ็นเซอร์
นะจ๊ะ ใช่ถอย
ถอยหลัง
ถอยเนี่ยไม่ต้องกลัว
ว่าต้องย่านเนี่ยว่าสิไปชนรถข้างหลังหรือชนใหม่ชนหยังต่างๆครับ
จ้าแต่ก็ ดูดูบ้างก็ได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าเออฟังแต่เซ็นเซอร์อย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ไหว
<laughs> เออนะครับก็ต้องทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวของเราเองนะครับอ่ะเจ๊เพื่อเป็นการเสียเวลาเราพาไปดูข้างในดีกว่า
<laughs> ใช่ นะคะ อันนี้รอบนอกไปดูข้างในกันต่อ
เปิดออกมา
สี่ประตูนี่กว้างแน่นอนเหมือนกับได้รถเก๋งแต่ได้กระบะไปด้วย
โอ้โหเอาไปคนบักเน่าสุดยอด
<laughs> คนอะไรก็ได้
นะครับสวยงามหรูหรา
เอาทอฟฟี่พาชม
เดี๋ยวเบิ้งข้างเบิ้งข้างเบิ้งข้างข้างหลังก่อนเบิ้งข้างนี่นะฮะกว้างขวาง
เบาะผ้านุ่มๆนะจ๊ะ
เป็นบ่อผ้ากว้างขวางนะพี่น้องแล้วก็เขาให้เป็น
อันนี้ที่เกาะ
ก็เป็นพวกเขาซื้อของมาจากตลาดนั่นสิไหม
อ่ะฮะ
หรือว่าขั้นโฮมขั้นขั้นจองเขานะ <laughs> ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ
หรือว่าหิ้วหิ้วถุงน้ำอย่างนี้
แมน
ห้อยได้นะจ๊ะ
หิวใส่ใส่ใส่นี่บ่
อันนี้ดังตัวนี้หิวใส่หิวน้ำหรือว่าท่านบ่อยากไปหิว
<laughs> เปิดยังไงอ่ะ อ่ะตรงนี้ก็มี
นี่ ตรงกลางเป็นที่พักแขนหรือว่าจะเป็นไส้แก้วน้ำนี่นะครับ
ใช่ ใส่ได้จ้า
นี่มันเป็นของเล่นๆเด้
อืมกว้างขวางนะ
สวยงาม โอ้กว้างขวาง
เหมือนกับนั่งรถเก๋งคันหนึ่งเลยนะคะได้กระบะสี่ประตูไปนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับถูกต้องนะฮะตรงนี้ก็ใส่เอกสารตรงนี้ได้
อ่ะไปดูข้างหน้าดูข้างหน้าบ้าง
กว้างกว้างกระจกเป็นแบบไฟฟ้าเลยพี่น้องเด้อกระจกเปิดไฟฟ้ากว้างกว้างแห้ง
อ่าข้างหน้านะคะตรงเขาเรียกอะไรอ่ะที่พักแขนด้าน
ครับ
ด้านข้างไอ้ประตูใช่ไหม
บุผ้ามา
ก็จะบุผ้านะคะตัวนี้กระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไหมคันนี้
ครับ กระจกฟ้าไฟฟ้าครับผม
พับไฟฟ้าด้วยเนาะ
กระจกพับไฟฟ้ากระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งเบิดนะครับเด้อ
เป็นไฟฟ้านะ จ้า
อ่ะเนี่ยบ่เสือเห็นเบิ่งเลยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกล้องเบิ่งแม่ตะกล้องพุ่นน่ะเบิ่งกระจกพุ่นแม่เออ
<laughs> นะคะ
นี่เห็นไหม
อืม
แล้วก็เวลาจะอ่าเราจะปรับมุมมอง
ใช่
ทิศทางการส่องกระจกมองข้างเราก็
ค่ะ หมุนหมุนปรับซ้ายขวา
R ไปเลย แล้วก็แงกแงกโค้งไปได้ตลอด
แงกแงกด้วย
เออได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
<laughs>
<laughs> นี่โอเค
อ่ะคันนี้เกียร์ธรรมดาใช่ค่ะ
ห้า speed นะครับหน้าจอเครื่องเลนนะครับเป็น อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็มนะครับโทรเขาโทรออกรับสายได้
ใช่ รับ ใช่รับสายได้นะคะจากทางเครื่องเล่นเลยนะจ๊ะมีต่อ
อ่า แล้วก็มี ซีดี เอ ยู เอ็กซ์
เอ ยู เอ็กซ์ยู
ยู เอสบี
เอสบี
นะครับ
ให้นี่นะคะ
ระบบแอร์เป็น manual ด้วยพี่น้องเด้อ
จ้า
ระบบแอร์เป็น manual
คันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ
ครับแอร์แบ็คคูลแล้วก็เขาให้เป็น
จ้าไล่ฝ้าก็มี
ได้ฝากระจกหลัง
อ่า
เขาให้อ่า power outlet มาให้สองตัว
power outlet มาสองช่องตรงนี้
สองช่อง
ค่ะ
อืมระวังฟังคนขับแล้วก็คนบ่ขับพร้อม
นะ
นะ <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้เอกสารนี่มีสองช่องตรงนี้ให้
ครับ พวงมาลัยเป็นแบบมันติแล้วเด้อ นะแล้วก็เป็นโหมด
จ้า multifunction เนาะ
ปิดเสียงปิด
ค่ะ
วิทยุเวลาเราแบบคนคนโทรเขาหรือยังเนี้ยก็กดรับอยู่นี่ได้นะครับผมปิดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้เลย control อยู่นี่ได้นะครับ
ล่ะ ใช่แล้ว จ้า คันนี้ไม่ไปเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะครับ
แสนสองนะคะ
แสนสองนิดๆนะครับตัวนี้
ใช่
นะ
นะคะก็ใช้
ปั๊บ
ใช้งานทั่วไปเนาะเพราะว่าปี สองพันสิบหก ใช่ไหม
ครับสองพันสิบหก
ใช่
แสนสองเข็มไอ้บถือว่าหลายเลย
ก็ ประมาณนี้แหละ
อืม
นะคะ ก็มี Eco Mode Power Mode ให้ ด้วย
Eco Mode คืออะไรครับ
Eco Mode นี้น่าจะเป็นแบบประหยัดประหยัด
ประหยัด
ประโหมดประหยัดพลังงาน
พลังงาน ใช่
อืม
Power Mode ช่วยออกตัว
อันนี้ก็
อืม
Power Mode ก็จะเป็นตัวช่วยช่วยออกตัวเวลาแบบว่าออก ยังไงอะขับให้มันแรงขึ้นอย่างเงี้ย
บนเขาขึ้นเขาจังสิบอก
ก็ ก็จะประมาณนั้นนะจ๊ะ
นะ
อันนี้ก็ที่พักแขนอีกด้านหนึ่งข้างในก็จะเป็น
ที่ใช้เอกสาร
ที่ใส่เอกสารนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นบุผ้ามาให้นะจ๊ะ
สวยงามนะ
อ่าข้างบนก็นี่ที่ใส่แว่นมีแผงบังแดดให้ปกตินะ
อ่า
มีไฟเปิดปิดได้
อืม
เปิดได้ทั้งสองรูปแบบ
ครับ
นะจ๊ะ
อืม สวยงาม
นี่ก็จะประมาณนี้
ครับผม
สำหรับคันนี้อย่างที่บอกแหละ ได้กระบะไปแต่เหมือนกับนั่งเก๋งเลยอะ่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าข้างในก็กว้างขวางเหมือนกับเป็นเก๋งคันหนึ่งเลยนะคะ
กว้างขวางแห้งพี่น้องกว้าง
กว้างขวางจริงๆเลย
อืมกว้างขวางอีหลีแบบว่า ครบเซตอะ
ยังไงอ่ะฮะ ใช่
ตัวนี้เป็นอย่าลืมว่าไม่ใช่ตัวสูงนะ เป็นตัวเตี้ยนะครับ
จ้าตัวเตี้ยนะจ้าตัว
ตัวเตี้ยแต่เป็นสี่ประตูเหมาะกับวัยรุ่น
ใช่
วัยรุ่นวัยแซดด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ไปแต่ง โอ้สบายเลยนะครับเนาะ
แต่งสิ่งแต่งอะไรได้ นะคะ อย่าลืมแล้วกันประวัติดีฟรีดาวขับฟรีไปเลยหนึ่งปีเต็มเต็มจ้า
อ่ะ ครับ ครับถ้าสนใจ
นอกจากนี้
รถคันนี้ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับเซลล์ของเราได้เลยนะ
ใช่
มีสามเซลล์พร้อมรับสายอยู่ตลอด
ค่ะ จ้า
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เตยนะเบอร์ ศูนย์ แปด สอง อ่า หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง ห้า ห้า นะครับผม
ค่ะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ หก สี่ สอง สอง ห้า เอ้ย สอง หก ห้า เก้า นะคะกับเซลเก๋
อ่ะ ครับ หรือว่าจะเป็นเซลล์มินนะ ศูนย์ หก สี่
จ้า
สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หกนะฮะ
จ้า นอกจากนี้เรายังมีแถมฟรีหลากหลายรายการด้วยนะจ๊ะ
อาทิเช่นอะไรบ้างเอ่ย
ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะคะ
ครับ
หรือเติมน้ำมันให้เต็มถังไปฟรีๆเลยนะคะ
อ่า
หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดเราไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยฟรีๆ
ครับ ครับ แมน
นอกจากนี้ยังแถมไปเลยค่ะกับกล้องหน้ารถภาษีพรบนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อ่า อืม อืม ครับ
ก่อนส่งมอบรถให้ด้วย
ทรงรถ อ่า
นะจ๊ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆจ้า
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขายจ้า
สมชาย
คาร์เซ็นเตอ
โอ้
ร์
ยสมชายจงเจริญ
<laughs>
สมชายคาร์เซ็นเตอร์ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
จ้า
เพจนะครับ กดเข้าไปกดติดตาม กด subscribe ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
กับ
จ้า
รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะครับ
นะคะ
ทั้งใน Facebook แล้วก็ในช่อง
นอกจากนี้
YouTube ด้วย
YouTube ก็จะเป็นรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ
อ่า
ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปที่พวกเราถ่ายด้วยแล้วกันเนาะ
ครับทุกๆคลิปท่านใดที่สนใจรถคันไหนก็เลื่อนไปดูได้ทุกๆคลิป หรือว่าอยากให้เราไปรีวิวไปห้าพาไปดูรถคันไหน
ค่ะ อ่ะฮะ
ก็มาคอมเมนต์ทักแชท่มาบอกได้เลย
ใช
เราจะพาไปดูยันรถหกล้อเลยนะครับ ไอ้ของเราหกล้อไม่มีนะ
<laughs> หกล้อนี่เราต้องไปถึงอรัญเลยนะ
เอ้าเนี่ยก็เพื่อเราอยากจะไปอรัญไง
<laughs> เหรอ
เราอยากจะไปรีวิวหกล้อไง
เออ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ใช่
คลิปต่อไปเราจะพาไปดูรถคันไหน
ค่ะ
รถอะไรยี่ห้ออะไรกี่ประตู
ค่ะ
คอยติดตามกันแล้วกัน
ติดตาม ถ้าไม่ติดตามจะไม่เห็น
ใช่แล้ว
ถ้าติดตามจะเห็นแน่นอน
ใช่แล้ว
ไปละ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ปู้ ไปสิ
ไปสิ
ไป
ไปนะ
ลงไป ไปลงไป
ฮะ
ไป ลงไป
ไล่ผมเหรอ
เออ
เอานึกว่าบอกตากล้องนี่หว่า ไปก็ได้วะ
<laughs>